เฮ้ยนี่
务必小心谨慎。
ลง dungeon ครับทุกคนนี่คือ dungeon นะครับ
你是谁啊？
有消息说，
คือบอกก่อนเลยใครที่จะลง
辽人有意拉拢中原绿林。
dungeon เนี่ย ลงคนเดียวไม่ไหวแน่นอนต้องมีเพื่อนลงนะครับ
走着瞧。
แล้วเวลาจับคู่เนี่ยนะฮะก็จะเอ่อ finding มาให้เราเองเลยนะครับ ค่อนข้างดีอ่าไม่ต้องแบบว่ามีพงมีเพื่อน เปิดจริงผมว่าน่าจะจับคู่หาคนลง dungeon ง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้บอสตัวแรก
却苦无人来战，
เจีย
快为老夫打个痛快！
อะไรวะเจียเฮงเจียเซงฮง <laughs> ผมก็เพิ่งรู้ชื่อมันนะ เล่นเซิร์ฟจีนมาก็เพิ่งรู้ชื่อมัน
谢前辈，走上几招吧。
ตีไปเลยแล้วกัน โอ้เพื่อนในตี้คือ damage ดีมากอะดูดิ คนเอ่อคนที่ทำ damage เยอะๆเนี่ยนะครับ จะขึ้นทางด้านขวาเลย อ่า ตัวผมเนี่ยยังเวลน้อยอยู่ โห damage ต่ำสุดเลยเนี่ย M Channel <laughs> โอเค บอสตัวแรกตายก็เปิดกล่องรับของไปเลยครับ
痛快！老夫挡你不住，
ปึ้งเนี่ยพวกอุปกรณ์อะไรพวกนี้ครับก็ต้องหาจากใน dungeon อะไรประมาณนี้แหละ
看这江湖又是一番风起云涌啊！
อ่า อ่ะ ไปบอสต่อไปก็ต้องเดินผ่านพวก monster เดี๋ยวลากไปก่อนแล้วกันนะครับ ลากไปก่อนเลย เออ มาตีทีเดียว
来人呐，快拦住他们！
เฮ้ย คนนี้ก็เป็นกระบี่เหมือนเราเลยนะ ตีไป ตีไป
你们可知龙虎山在江南的威名？
โหเขา damage แรงมากอะแต่ละคนสุดยอด บอสตัวแรกไม่มี mechanic อะไรมากนะครับฆ่าง่าย
你要别上！
ตอนนี้อยู่เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยนะครับ บอสมันโหตายยากมากๆเลยอ่ะ อ่าไปดูตัวนี้ดูนะครับตัวนี้จะมีอีกร่างหนึ่งออกมา
少废话，我是殷庄主，不是殷姑娘。
โอ้โห ถือว่าเร็ว ถือว่าเร็ว โอเค <coughs> โอ้โห นี่ไง นี่ไง จะมีอีกตัวหนึ่งออกมานะครับ แต่ไม่ทันหรอก คนในตี้ผมน่าจะแบบว่าใส่ยับอ่ะนะ
呀，
เออใส่ยับอ่ะ
退下吧。
เออ เปิดกล่องไหมครับ
有点意思，
อันนี้สองในนี้เราสามารถกด auto ได้นะ
不愧是八荒后起之秀。
นะครับ
不打了，
อุ้ยต้องมีอุปกรณ์ให้ถึงตามเลเวลที่เขากำหนดนะ
我带你们去见我爹。
ถึงจะ auto ได้ โอ้โห คือเอาชัวร์ว่า auto แล้วผ่านแน่อะไรเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นในบอสตัวสุดซุย
上侠肝义，该
นะครับ อันนี้มีสามตัว
出面约束众人，切。
คือเอาง่ายๆคือ mechanic ของบอสต่างๆอ่ะมันมันดูง่ายเดาง่าย
齐王结义，扰乱松何等！
นะครับ ดูแค่เอ่อวง skill ของบอสก็ได้นะ เวลาบอสที่ตีเนี่ยมันไม่ได้แบบตีทันทีเนี่ย มันจะมีวง skill ก่อน
再不是我们这群老家伙了。
นะครับก็ผ่านง่ายมากมาย เออ เออ แต่ถ้ามาลงคนเดียวผมก็คิดว่าผมน่าจะนานพอสมควรนะฮะ ตาย โอเคครับ ก็เคลียร์ dungeon นะ
我等虽为绿林，
dungeon เวลยี่สิบแปดนั่นเองนะครับ
但也知家国大义。少侠放心，老夫定会嘱咐信娘，
โอ้โห ดู damage เราทำได้น้อยมากอะ่ะ
好生约束。
多谢七爷高义。
多谢七爷高义。
แต่เรื่องของการฟื้นฟู เดี๋ยวทำไมเราฟื้นฟูได้เยอะจัง อืม โอเค โอเคครับ ได้ของมาก็กดใส่เลย โอเค จบแล้ว เขาออกกันหมดแล้วอะ <laughs> คือเขาออกกันหมดแล้ว โอเคครับ เดิน quest ต่อ โอเวล up ไปสามเก้าเลยอะ dungeon ที